สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์เจ้าพระยานะครับ แล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ เป็น ถือเป็นคลิปพิเศษนะครับ ก็คือทำมาด้วยตามคำขอของ คอมเมนต์นี้นะครับ ก็คือถามมาว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ tier 4นะครับ จะทำ combo อะไรยังไงดี ซึ่ง ก็ สายคาตานะก็ไม่ใช่ main ผมนะครับ แต่ว่า ก็ลองดูจาก skill ที่มันมีนะครับ ก็เลยคิดว่า แนวทางมันน่าจะ คิดว่า2 skill นี้นะครับ ในตอน tier 4 2 skill นี้น่าจะเป็น skill หลักในการทำ damage ฉะนั้น ผมก็จะ ตั้ง combo เป็น2 skill นี้แล้วกันนะครับ โดยตอนนี้ combo ผมมันเป็น หน้านี้อยู่เนาะ เดี๋ยวผมแก้ไขอันนี้ให้ดู อ่ะ ในส่วนแรกนะครับ เอาเป็น ผมใส่เป็น Reflect แล้วกัน ถ้าไม่เป็น Reflect ก็เป็น skill อื่นก็ได้นะครับ ที่มันออก skill ได้แบบ 1 MP นะครับ อ่ะ ผมยกตัวอย่างว่าผมใช้เป็น Reflect นะครับ แล้วก็ตามด้วย เทนริวแล้วกันนะ เทนริว เต็มแรงนะครับ แล้วก็ Final เต็มแรง ปิดไปแค่นี้นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน skill ผมคิดว่านะครับ ผมคิดว่าหน้า skill ประมาณนี้น่าจะโอเค เดี๋ยวผมจะปิดใช้อันนี้ก่อน แล้วก็ อันล่างนี้ผมปิดไปก่อนแล้วกัน ผมปิดไปก่อน ผมเอากาลิวมาใส่แทนนะครับ เอากาลิวมาใส่แทน ส่วนตัวเปิดกาลิวผมจะเอาเป็น ใช้เป็นอะไรดีอะ Impact แล้วกัน อ่ะ ผมจะใช้เป็น Impact นะครับ ระหว่างกาลิวกับ ตัวนี้นะ 2 อันนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้เป็น skill นี้นะครับ 1 กับ 1 กับ 4 เนาะ โอเค เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ แต่คิดว่าน่าจะใช้ได้แหละ โอเค ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวเรารอ อ่ะ มา เริ่มกันเลยนะครับ Reflect Tenryu Reflect Tenryu นะครับ อันนี้ผมอยู่ที่แสนกว่าๆนะ ผมไม่แน่ใจในเงื่อนไขของมันเหมือนกันนะครับ ใครรู้ช่วยบอกทีเถอะ แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องจะต้องพุ่งใส่เราหรือเปล่า รอบที่1 รอบที่2 แล้วก็ติดอยู่ตรงนั้นแหละ อ่ะ มาลองกาลิวดูนะครับ ได้อยู่นะ 1,300,000นะครับ อันนี้ของผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่สาย DEX นะครับ ไม่ใช่สาย DEX strength นะ ของผมมันจะเป็น AGI นะครับ เป็นสาย AGI Strength นะครับ ก็ skill ทำ damage ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะพอเอาไปเล่นได้อยู่เนาะ แต่ว่าแนะนำว่าทำถึง tier 5ดีกว่านะครับ ยังไงก็แรงกว่ากันเห็นเห็น โอเค เดี๋ยวผมกลับไปแก้ skill เป็นหน้าเดิมก่อน อ่ะ ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็อย่างที่บอกนะ เป็น special clip นะครับทำมาสั้นๆเนาะ เพื่อให้เพื่อนได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ส่วนความแรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเบาไป แต่ยังไงก็อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ main ผมหากใครรู้นะครับ ก็มาแนะนำทีนะครับ ส่วน ก็หวังว่าจะพอใจในคำตอบเนาะสำหรับเพื่อนที่ถามมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ